สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาขอเสนอในเรื่องของความสุขที่สามนะคะจากแปดประการที่เราเคยพูดไปใน อี พี ก่อนหน้านี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นในเรื่องของสังคมดีนะคะ สังคมดีนั้นเกิดจาก อะไรเกิดจากสังคมที่บ้านนะคะเริ่มต้นจากที่บ้านสู่ชุมชนหมู่บ้านแล้วก็ระดับประเทศชาติเลยทีเดียวนะคะ ยุคยุคโบราณหรือยุคหินนั้น มีสังคม ที่ โบราณมากค่ะอย่างที่พวกเราก็เคยทราบกันมาบ้างแล้วนะคะ สังคมโบราณนั้น ตัวอาจารย์เองก็เป็นคนต่างจังหวัดนะคะ เป็นเด็กบ้านนอก เมื่อตอนวัยเยาว์เราก็จะเห็นสังคมบ้านเรา ทำกับข้าวกับปลาคุณแม่ก็จะเอาไปแลกกับข้างบ้านนะคะอย่างเช่นบ้านเราตำน้ำพริกข้างบ้านก็จะมีไข่นะไข่พะโล้เราก็เอามาแลกเปลี่ยนกันสังคมน่าอยู่ค่ะ การตีรันฟันแทงฆ่าฟันกันไม่มีนะคะยุคสมัยนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ หมู่บ้านที่อยู่ติดติดกันนะก็ไม่พูดคุยนะไม่พูดจากันเลย แถม มีการปลูกต้นไม้เลื้อยเข้าไปบ้านท่านนะก็เอาปืนมายิงกันนะอย่างนี้เป็นต้น สังคมเปลี่ยนไปความเจริญมาถึงทางด้านจิตใจก็ลดน้อยถอยลงนะคะดังนั้นอาจารย์อยากฝากไว้ในสถานประกอบการนะคะว่าทางท่านผู้บริหารหรือนายจ้างเนี่ยก็ควรจะเปิดโอกาสนะคะให้ลูกจ้างได้มีโอกาสพบปะพูดคุยในเรื่องปัญหาของของแต่ละคนนะคะว่าเขามีปัญหาอะไรไหมนะคะเพราะการทำงานอยู่ในที่เดียวกันนั้นเป็นสังคมที่เป็น Family เป็นครอบครัวนะคะเดียวกัน นะ ลูกจ้างก็เหมือนลูกนะคะดังนั้นเราก็ควรที่จะดูแลเขาเหมือนลูกนะคะลูกน้องเรามีลูกเราก็รักลูกเรามีน้องเราก็ต้องรักน้องเพราะฉะนั้นเรามีลูกน้องเราก็ต้องรักยิ่งกว่านะคะ ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นสังคมที่ดีก็เริ่มต้นจากครอบครัวแล้วก็สู่สังคมใน ที่ทำงานนะคะทำอย่างไรล่ะถึงจะมีสังคมที่มีความสุขนะคะก็ต้องเริ่มต้นจากใจเรานี่แหละนะคะ พยายามที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุขนะคะเมื่อ ครอบครัวอันประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกหรืออาจจะเป็นพี่น้องหรืออาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาหรือเป็นเพื่อนที่มากกว่าหนึ่งคนมาอาศัยอยู่ด้วยกันนะคะก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ดังนั้น เมื่อครอบครัวมีความสุขแล้วมันก็จะ เกิดปัญหาทางด้านสังคมน้อยลงนะคะ สังคมที่น่าอยู่นั้นก็คือสังคมแบ่งปันค่ะ สังคมแบ่งปันอาจารย์ขอย้ำตรงนี้นะคะว่า อย่างเช่น คนในครอบครัวนะคะ ควรจะมีเวลาให้กันนะ เรามีลูกเราก็ควรที่จะสอนลูกนะคะ ให้เป็นคนดี มีระเบียบมีวินัยนะ อย่างเช่นการใช้โทรศัพท์ควรจะต้องมีการจำกัดเวลาให้เขาใช้นะคะ หรือสามีภรรยาเองนะอยู่ด้วยกันก็ต้อง มีเวลานะคะที่จะพูดคุยกันบนโต๊ะอาหารบ้างนะคะ อย่างอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ไม่อยากให้ใช้สื่อดิจิตอลโทรศัพท์มือถือพูดคุยกันนะส่งไลน์หากันอะไรอย่างนี้ มันทำให้ความใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างความเป็นครอบครัวของเราห่างเหินไปอย่างมากนะคะ ดังนั้น <coughs> นายจ้างเองก็เหมือนกันนะคะ ควรที่จะเปิดโอกาสให้ลูกจ้างนะคะมาพบปะพูดคุยในเรื่องความทุกข์หรือแม้กระทั่งแชร์ความสุขของเขาด้วยก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องรับฟังเรื่องความทุกข์อย่างเดียวนะคะ พบกันคนละครึ่งทางนะคะ อย่างน้อยๆลูกจ้างก็มีความสำคัญนะคะ ในเรื่องของการ สร้างผลผลิตสร้างผลงานให้เกิดกับบริษัท ให้เกิดกับสถานประกอบการของท่านนะ ถ้าเขามีสังคมที่มีความสุขแล้ว ผลผลิตของท่านก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดังนั้น ลูกจ้างหรือมนุษย์นะคะ เป็น คีย์นะคะ คีย์ที่จะทำให้บริษัทของแต่ละแต่ละท่านมีความเจริญก้าวหน้านะคะ มีผลผลิตที่ ยั่งยืนนะคะ ก็จะไม่เกิดผลกระทบใดๆกับองค์กรท่านนะคะ เมื่อสังคมดีก็จะเป็นที่น่าอยู่นะคะ เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ก็ยังไงก็ตามก็อย่าลืมกด subscribe สั่นกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากท่านผู้บริหารนะคะ ในเรื่องของ Step Plus Training นี้ไว้ด้วย ขอบคุณค่ะ